สวัสดีครับ ผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับผม ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มารีวิว L3218SP นะครับ รถเพิ่งออกได้ไม่กี่เดือนนะครับผม เหมือนรถใหม่เลยนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าดูรอบคันนะครับ รถคันนี้เกิดวันที่ 7 กรกฎาคม 64 นะครับผม ชั่วโมงทำงาน 180 ชั่วโมงเองนะครับ รถใช้งานน้อยมาก รุ่นนี้รองรับน้ำมันดีเซล B20 นะครับผม รถใหม่กิ๊บเลยนะครับ เหมือนออกจากร้านเลยนะครับ ราคาคุ้มมากครับผม ยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันตาช้าง ผานก็ตาช้างนะครับผม ทั้งหมดใหม่หมดเลยนะครับ สภาพ 99% เลยนะครับผม ถ้าจอดอยู่บริษัทที่จำไม่ได้เลยครับว่าเป็นรถมือสองครับ ยางใหม่4 เส้นเลยนะครับ ยางดีๆเลย มาร์ค QC ยังเหลืออยู่ทุกจุดเลยนะครับผม ยังไม่เคยเปลี่ยนซีลเลย ผานก็ผาน 5 นะครับผม ตาช้างนะครับ DH 225 C Heavy นะครับผม รุ่นนี้จะมีที่ชาร์จแบตนะครับผม ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือจะที่จุดบุหรี่ได้นะครับผม ทีนี้รุ่นใหม่เลยสภาพใหม่มากนะครับผม มาร์ค QC ยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะครับผม ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับยังไม่ถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย ยังไม่ถึงระยะเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยนะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็ยังไม่ถึงเลย รถสภาพใหม่มากครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับเหมือนรถใหม่เลย สีสวยเดิมๆครับ ดูสายแป๊บไฮดรอลิกครับ เดี๋ยวมาดู ระบบการทำงานกันเลยครับผม รถสภาพเหมือนใหม่มากนะครับผม ลองวิ่งดูหน่อยเอาเลย นะครับ เกือบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็ว หางขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม รถสภาพเหมือนใหม่เลยนะครับ ใหม่มากอ้าววิ่งเลย โอ้แรง ใครกำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับผม L32SP นะครับ รุ่น รองรับน้ำมัน B20 นะครับผม ดีเซลนะครับ วิ่งเงียบกริบเลยครับเหมือนใหม่เลยครับเหมือนรถใหม่เลย เดี๋ยว จะทดลองขับเคลื่อนสี่ล้อดูนะครับผม ดึงขึ้นแล้วดึงขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้ว ขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับไม่ได้เร่งเครื่องด้วยนะครับแรงๆเลยนะครับ พอแล้วไม่ต้องดูบ่อน้ำก็ได้รถมันใหม่มาก ดับเครื่องเลย รถคันนี้ปี64นะครับ เดือนกรกฎานะครับผม เดี๋ยวบอกชั่วโมงทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ180 ชั่วโมงเองนะครับ สภาพเหมือนใหม่มากนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400 กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถ ไว้ใช้งาน L3218SP ไว้ใช้งาน ครับผม ลูกค้าไม่สะดวกมา ก็โทรสอบถามทางออนไลน์ได้นะครับผม หรืออยากจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับผม หรือลูกค้าอยากมาดูรถก็ได้ครับร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์กราบสวัสดีครับผม